อาคารีวิว Welcome back กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานาน Ford Ranger สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นให้มีดีไซน์ดุดัน ล้ำสมัยและยังเติมเต็มความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารมากกว่าเดิม ซึ่งวันนี้เราจะพาเจาะลึกทุกมุมมอง ตั้งแต่ภายในห้องโดยสารด้านหน้าพื้นที่นอนพื้นที่ห้องน้ำเสริมที่ออกแบบสำหรับรุ่นนักเดินทาง รวมถึงโซนห้องคนขับที่ปรับปรุงใหม่หมดแบบที่หลายคนอาจยังไม่เคยเห็นมาก่อน เรียกได้ว่ารีวิวนี้จะทำให้คุณเห็นชัดทุกจุดของ Ford Ranger สองพันยี่สิบหก แบบละเอียดเหมือนได้สัมผัสด้วยตัวเอง ก่อนอื่นมาดูภาพรวมกันก่อน Ford Ranger สองพันยี่สิบหก ยังคงคาแรคเตอร์ความแข็งแกร่งและความเป็นรถกระบะลุยทุกสภาพถนนเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากคือรายละเอียดการออกแบบที่เน้นความหรูหรา ความสปอร์ตและเทคโนโลยีขั้นสูงมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่เส้นสายตัวรถชัดเจนขึ้นดูกว้างขึ้นและมั่นคงขึ้นจากโครงใหม่ที่ปรับปรุงระบบรองรับน้ำหนัก เวลาอยู่บนถนนให้ความรู้สึกเท่และมั่นใจแบบสุดๆ และตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในกันเลย เริ่มจากประตูฝั่งคนขับที่เมื่อเปิดออกมาคุณจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นความพรีเมียมตั้งแต่ครั้งแรกที่ก้าวเข้าไป วัสดุภายในใช้เป็นแบบ soft touch แทบทุกจุด เบาะนั่งดีไซน์แบบใหม่ที่โอบกระชับเข้ากับสรีระมากขึ้น พร้อมระบบปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบเบาะนั่งรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกอัปเกรดด้วยโฟมชนิดใหม่ที่นุ่มขึ้น และรองรับการนั่งระยะไกลได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน เวลาเดินทางใกล้หลายชั่วโมงก็ไม่เมื่อยหลังเหมือนรุ่นก่อน ในส่วนของห้องคนขับหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วได้รับการออกแบบใหม่ทำให้แสดงผลคมชัดขึ้น และตั้งค่ารูปแบบการแสดงผลได้หลายแบบตามสไตล์ของคนขับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดคลาสสิกโหมดสปอร์ตหรือโหมดเน้นแผนที่ก็เลือกได้ง่ายๆผ่านหน้าจอทัชสกรีนกลางขนาด สิบสาม นิ้วหน้าจอใหญ่ขึ้นและตอบสนองไวกว่ารุ่นเดิมมาก ทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ก็รองรับแบบไร้สายแล้วเพิ่มความสะดวกแบบสุดๆ แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูหรูขึ้น มีความเป็นรถ เอส ยู วี มากขึ้นกว่ารถกระบะทั่วไปปุ่มควบคุมทุกอย่างจัดวางเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายไม่ต้องเอื้อมมือไกล และยังมีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายที่อัปเกรดให้รองรับการชาร์จเร็วอีกด้วย ด้านระบบเสียงใช้ลำโพงคุณภาพสูงที่ให้เสียงชัด เบสแน่นไม่ว่าจะฟังเพลงหรือดูหนังจากจอหน้าก็เต็มอรรถรสแน่นอน ถัดมาเราไปดูในส่วนของพื้นที่ด้านหลัง ซึ่งเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของ Ford Ranger สองพันยี่สิบหก เพราะถูกออกแบบให้ใช้งานได้หลากหลายกว่าเดิม เบาะหลังสามารถพับได้หลายรูปแบบเพื่อขยายพื้นที่เก็บของ หรือจะปรับเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนก็ทำได้ง่าย สิ่งที่น่าสนใจคือรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการเพิ่มแพ็กเกจสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลหรือออกทริป ซึ่งจะมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมให้สามารถปรับพื้นที่ด้านหลังเป็นโซน bedroom ขนาดกระทัดรัดได้ พื้นที่นอนนั้นสามารถวางที่นอนพับแบบเฉพาะรุ่นได้อย่างพอดี ไม่ว่าจะนอนเอนหลังนอนตะแคงหรือเหยียดขาก็สามารถทำได้อย่างสบายภายในยังมีช่องเก็บของรอบตัวหอลายจุด รวมถึงมีไฟ แอล อี ดี แบบ soft light สำหรับใช้ตอนกลางคืน ทำให้พื้นที่นอนดูอบอุ่นและผ่อนคลายมากขึ้น ระบบปรับอากาศยังคงส่งมาถึงด้านหลังได้อย่างทั่วถึง ทำให้นอนได้จริงแม้จะเป็นพื้นที่ภายในรถกระบะ และสำหรับคนที่เลือกแพ็กเกจ Adventure หรือ Off-Road Living จะได้รับโซลูชันห้องน้ำแบบพกพาที่สามารถจัดวางในพื้นที่ท้ายรถ ตัวชุดจะประกอบด้วยอ่างล้างหน้าแบบพับได้ ฝักบัวแบบใช้งานนอกตัวรถและระบบน้ำสะอาดในตัวที่สามารถกักเก็บน้ำได้หลายลิตร พร้อมระบบปั๊มไฟฟ้าที่ใช้งานสะดวกมาก เวลาออกไปตั้งแคมป์หรือเดินทางไกลในพื้นที่ห่างไกล ก็สามารถอาบน้ำล้างหน้าหรือใช้งานในสถานการณ์จำเป็นได้แบบไม่ต้องห่วงเรื่องความสะดวก ต่อไปเรามาดูโซนไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Driver Room หรือห้องคนขับที่ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้คนขับมีความสะดวกสบายสูงสุด สำหรับ Ford Ranger สองพันยี่สิบหก ห้องคนขับถูกออกแบบให้ เป็นมุมส่วนตัว มากขึ้นตัวเบาะปรับได้มากกว่าเดิม และรองรับการจดจำตำแหน่งของผู้ใช้งานได้หลายโปรไฟล์ เลือกได้ง่ายเพียงกดปุ่มเดียวที่วางแขนสองฝั่งนุ่มขึ้น และมีความสูงพอดีกับการวางมือขณะขับ ทำให้ลดความล้าเวลาเดินทางไกล ระบบช่วยขับขี่ก็ถูกใส่มาแบบครบๆ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control เวอร์ชันใหม่ที่ตอบสนองไวขึ้นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนมุมอับระบบช่วยประคองพวงมาลัย Lane Centering ที่เกาะเลนได้เนียนขึ้น และระบบจอดอัตโนมัติ ทำให้การใช้งานในเมืองหรือลานจอดแคบแค่เป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่จับถนัดมือขึ้น มีทั้งระบบให้ความร้อนและระบบควบคุมทุกฟังก์ชันผ่านปุ่มแบบสัมผัส หน้าจอ เอช ยู ดี ก็ถูกเพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้แสดงความเร็วระบบนำทางและข้อมูลสำคัญต่างๆทำให้คนขับสามารถมองถนนได้ตลอดโดยไม่ต้องละสายตาลงไปดูคอนโซลกลางเลย ในด้านพื้นที่เก็บของ Ford Ranger สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมีช่องเก็บของทั้งใต้เบาะหลังใต้คอนโซลและบริเวณประตูที่สามารถเก็บขวดน้ำขนาดใหญ่ได้สบาย รุ่นนี้ยังเพิ่มช่อง ยู เอส บี-C หอลายจุดทั้งด้านหน้าและหลังไม่ว่าจะชาร์จมือถือกล้องหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็ไม่มีปัญหา โดยรวมแล้ว Ford Ranger สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่ถูกยกระดับให้เป็นมากกว่ารถสำหรับขนของ แต่ยังเป็นพื้นที่ใช้ชีวิตพื้นที่ทำงานและพื้นที่พักผ่อนสำหรับคนที่เดินทางบ่อยขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะขับในเมืองลุยทางโหดหรือออกทริปต่างจังหวัดก็รองรับได้หมด และด้วยการออกแบบภายในแบบใหม่ที่เน้นทั้งความสะดวกสบายและความหรูหรา จึงทำให้รุ่นนี้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถกระบะที่ทำได้ทุกอย่างในคันเดียว สำหรับใครที่กำลังหารถกระบะที่ครบทั้งดีไซน์ แรงเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย Ford Ranger สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ